ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ส่องกล้องเบิ่งนะครับ นี่ มันจะมีกล้องที่ส่องเบิ่ง บริเวณโดยรอบของกรุงโซลนะครับ แต่บ่รู้ว่า มันจะสามารถส่องได้บ่เพราะว่าคนหลายเหลือเกินครับนี่เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว แต่สองฝั่งข้างนี่สิเต็มไปด้วยกุญแจที่คู่รักบ่าวสาวมาคล้องกันไว้นะครับ บ่รู้ว่าสิส่องกันได้บ่ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศสดเลยครับนี่ครับกรุงโซลเกาหลีใต้ เดี๋ยวเราจะส่องกล้องเบิ่งนะครับ ทำไมไม่เห็นวะ เอ้ย เดิมละ เดี๋ยวไม่เห็นนะ เนี่ยมันคือส่องไม่เห็นวะ ส่องบ่
ห่างแล้ว
พังมาแล้ว
เห็นปะ ไม่เห็นเนาะ ไอ้นั่นนี่เขาเอิ้นแม่น้ำยังไงต้น
น้ำพัน
แม่น้ำใหญ่ไหม
น้ำพัน
แม่น้ำลำน้ำเปล่า ต้นมาซื้อกุญแจมาคล้องไว้
แล้วตามหลังมันต้องหยอดเหรียญก่อนมันก็จะเห็น
แม่นปะไอ้พังแล้วเด้อนี่ โอ้ใช่ว่ะ มันต้องหยอดเหรียญนี่ ต้องหยอดเหรียญแล้วก่อนมันค่อยสิเบิ่งได้ แล้วไอ้เจ้าอี้เขาสิจั่งใดบัดต่อไป เขาก็แยกไปเล่นปะ อ่ะ ตาค่อยบัดตาค่อยเด้อบัด
มือโจก
ใช่
น้ำหัน
แม่น้ำหั่นเนาะ ลำน้ำเปล่าผมบอกว่าเลย <laughs> อันนั้นเป็นป้อมปราการเก่าแก่
แม่น้ำของ
นี่ครับบรรยากาศครับผม ใครเก็บไว้ นี่ เฮียนต้องหยอดเหรียญวะ เห็นแล้วต้องหยอดเหรียญ
ฮะ
ต้องหยอดเหรียญ
การตามหาซื้อสองคนนี้ด้วย
อ้อวะเฮ้ยเฮ้ยมีซื้ออ้อแอมด้วย อ้อแล้วก็แอนวะ นี่อ้อแอนผู้ใดเป็นเจ้าของกุญแจวงนี้เด้อครับนี่
ติดตามโจกด้วย
<laughs> ติดต่อโจกับผมเห็นเจ้าแล้ว
อยู่ดีครับ
ครับ เอา
iPhone 11
iPhone 11วะ เอาบ่
No
<laughs> แกะออกกันเนาะ
บ้า
ไป หอคอยครับ ข้างบนนี่มีร้านค้าข้างบนนี่เนาะ มีหยังไว้อยู่ข้างบนนี่ เอาแขกเนี่ยเปิดตัว เป็นเหม็นเนี่ย
มีต้อยคนยางเนี่ย
ถนนคนเดินบ่
เออ
จากนี้นะครับ ก็สิลงไปหา เมนูเด็ดเมนูแซ่บกันครับบัดนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าใดแล้ว บ่ายโมงบ่ายโมงกว่า ท่านเห็นหิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวไปหาเมนูเด็ดเมนูแซ่บกินกันครับผม
ลงซ้ำเนี่ย
ได้10กว่านาที
คุ้มค่าเงินค่าตั๋ว
10-20 นาทีอยู่เด้ล่ะ